1 2 3ครับในส่วนของ การขจัดความยากจนนะครับ ในด้านที่อยู่อาศัยอำเภอไชยวานเนี่ยก็ได้ให้ความสำคัญนะครับ กับทุกตำบลทุกหมู่บ้านนะครับที่จะระดมช่างจิตอาสานะครับแล้วก็ไปช่วยซ่อมช่วยสร้างบ้านให้กับพี่น้องประชาชนนะครับหลายหมู่บ้านก็ได้ดำเนินการ นะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็มีการตรวจสุขภาพบ้าน นะครับให้กับพี่น้องประชาชนโดยองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนำทีมนะครับไปดูบ้าน ที่ เก่าแก่นะครับแล้วก็สายไฟหมดอายุนะครับ แล้วก็ ฟิวส์นะครับหรือว่า กล่อง ฟิวส์ กล่อง เขาเรียกว่าอะไรนะ กล่องสตาร์เตอร์ กล่อง
คัตเอาต์
ตัดเอา
คัตเอาต์
กล่องคัทเอาท์นะครับอันนี้ก็ไปตรวจสุขภาพบ้านนะครับในอีกส่วนหนึ่งเนี่ยก็พบว่าบ้านของนายประดิษฐ์รัตนจันทร์ นะครับซึ่ง เป็นผู้ที่ยากจนนะครับแล้วก็มีลูกหลานจำนวนมากอยู่บ้านหลังเล็กๆนะครับแล้วก็ สภาพความเป็นอยู่ก็ลำบากนะครับเราก็ได้คุยกันในที่ประชุมของสจภ.ก็เห็นความสำคัญ ของการสร้างบ้านนะครับก็ได้ระดมความร่วมมือนะครับโดยใช้ ช่างจิตอาสา นะครับเป็นช่างฝีมือจริงๆทยอยหมุนเวียนเปลี่ยนผัดแต่ละวันเนี่ยเข้าไปดำเนินการนะครับ บางวันก็เป็นช่างทำโครงเหล็กทำสังกะสีทำหลังคานะครับบางวันก็เป็นช่างปูนนะครับมาเทพื้นก่อฉาบ นะครับแล้วก็ทำประตูหน้าต่างนะครับนี่ก็เป็นความร่วมมือ ของจิตอาสานะครับที่เป็นช่างมาระดมความช่วยเหลือนายประดิษฐ์รัตนจันทร์ ราษฎรหมู่ที่ 7 ตำบลโพนสูงนะครับก็ถือว่า เป็น กรณีพิเศษนะครับ ก็ต้องขอบคุณ ทุกท่านนะครับในส่วนของวัสดุอุปกรณ์เราก็ได้จาก ทาง สภากาชาดเหล่ากาชาดจังหวัดอุดรธานีและก็สำนักงาน พัฒนา สังคมและความมั่นคงของมนุษย์หรือพม.นะครับสนับสนุนเรื่องวัสดุอุปกรณ์มาแต่ก็ไม่เพียงพอครับเพราะว่า ขนาดของครัวเรือนเหล่านี้ครัวเรือนของนายประดิษฐ์เนี่ยมีคนจำนวนมากนะครับเราต้อง เปลี่ยนแล้วก็แยกห้องน้ำออกมานอกตัวบ้านอีกส่วนหนึ่ง นะครับก็ได้ความร่วมมือจากหลายฝ่าย รวมทั้ง ทางเทศบาลตำบลโพนสูงด้วยนะครับที่นำนายช่างเข้าไปดูแลไปควบคุมงานให้เป็นไปตามมาตรฐานการก่อสร้าง ครับ
น่าจะพอแล้วนะ
มีอะไรอีก
พอแล้วครับนาย
นะ